ขยับไปดูที่พิจิตรคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามาว่าพบผู้ป่วยไวรัสซิก้า สิบเอ็ด รายแล้วค่ะ นี่ก็ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินเพื่อควบคุมพื้นที่ระบาด เพราะว่าตอนนี้พบผู้ป่วยในพื้นที่ สิบเอ็ด ราย ยังมีคนที่ต้องสงสัยอีก สิบแปด ราย ขณะเดียวกันยังต้องเฝ้าระวังหญิงตั้งครรภ์อีก สิบสอง รายค่ะความคืบหน้าที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ตอนนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิก้าในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สอง ตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร จำนวน สิบเอ็ด รายค่ะ ประกอบกับผู้ต้องสงสัย สิบแปด ราย และเฝ้าระวังหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่ สิบสอง ราย ล่าสุดนี้คุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร เปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินเพื่อเฝ้าระวังโรคนี้อย่างใกล้ชิดประสานสั่งการทั้งโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุกแห่งในจังหวัดพิจิตร ให้ช่วยกันเฝ้าระวังโรคในพื้นที่ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มข้น สร้างการรับรู้กับประชาชนค่ะว่าไม่ให้ตื่นตระหนก เพราะว่าโรคนี้อาการโดยรวมคือไม่ได้รุนแรงมากนัก สามารถหายได้ภายในเวลาไม่กี่วัน ถ้าเกิดว่าเฝ้าระวังแล้วก็จับตาอย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะผู้ว่าพิจิตรเองบอกว่าตัวเลขที่พบเจอผู้ป่วย สิบเอ็ด รายนะคะ มีอาการป่วยมีไข้แล้วก็ผื่นคัน ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงค่ะ ส่วนผู้ป่วยเฝ้าระวังอีก สิบแปด ราย รวมถึงมีหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่มากกว่า เก้า รายนะคะ เบื้องต้นทางจังหวัดพิจิตรให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกให้ความรู้กับประชาชน ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตกับผู้ป่วยที่ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสซิก้า ตอนนี้ก็ไปเร่งกำจัดยุงลายในพื้นที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด หลังคาเรือนด้วยนะคะ ที่สำคัญก็ไปสำรวจลูกน้ำยุงลาย สี่ร้อย กว่าหลังคาเรือน พร้อมกับการควบคุมพื้นที่แพร่ระบาด คาดว่าใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ ในการควบคุมและก็กำจัดโรคไวรัสซิก้าในวงจำกัด ตอนนี้ขอให้ประชาชนโดยรอบอย่ากังวลกับเชื้อไวรัสซิก้ามากนะคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยที่เจอแล้วเนี่ย ในหมู่ที่หนึ่งกับสองของบึงนารางเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดราย ดูตัวเลขเนี่ยโอ้โหเยอะจังเลยเพราะว่าปีที่ผ่านมาก็ที่เชียงใหม่ แปดเก้ารายเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วสิบเอ็ดรายเนี่ยไม่ได้แอดมิดเลยสักรายเดียวนะฮะก็เป็นเพียงแค่ลักษณะเป็นเป็นไข้หวัดแล้วมีผื่นคันเล็กน้อยเท่านั้นเองเพียงแต่ว่ามีเชื้อเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ก็ก็เป็นห่วงเฉพาะในส่วนที่ของต้องเฝ้าระวังอีกสิบแปดรายอีกสิบแปดรายเนี่ยก็เป็น สตรีซึ่งตั้งครรภ์อยู่ประมาณเก้าราย เป็นห่วงเท่านี้เองนะฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเดี๋ยวจะคงแถลงเพิ่มเติมให้ทราบ
ค่ะไปดูตัวเลขสรุปข้อมูลล่าสุดค่ะที่เป็นตัวเลขของผู้ป่วยเชื้อไวรัสซิก้าที่พบในจังหวัดพิจิตร ตอนนี้มีผู้ป่วยที่พบเชื้อแล้ว สิบเอ็ด ราย ต้องสงสัย สิบแปด ราย เฝ้าระวังหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่ตำบลบึงนาราง สิบสอง ราย เบื้องต้นประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนำรถพร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดพ่นหมอกควันโดยรอบ สิบ หมู่บ้านของตำบลบึงนาราง ก็คือเพื่อกำจัดยุงลายควบคุมพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดค่ะ
ค่ะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกจนมากเกินไปนะคะ